นอกจากจะ บรรเทาปัญหาเรื่องเกี่ยวกับนักโทษการเมืองเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองไปได้บางส่วนแล้วนะครับ มันยังช่วยเรื่องอะไรครับ มันยังทำให้รัฐบาลและก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยพ้นข้อครหาที่บอกว่าการเกิดขึ้นรัฐบาลนี้แลกกันกับการกลับบ้านของคุณทักษิณ สุดท้ายมีนักโทษทางการเมืองจำนวนมากที่ได้ประโยชน์ จากการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลด้วยมิใช่มีคุณทักษิณชินวัตรได้เพียงคนเดียว สภาผู้แทนราษฎร มีมติไม่เห็นชอบกับข้อเสนอแนะในรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการนิรโทษกรรมคดีเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองครับโดยคนที่เสนอญัตติตั้งคณะกรรมาธิการชุดนี้ก็คือคุณขัตติยาสวัสดิผลสสพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคเพื่อไทยที่เสนอแต่เพียงคนเดียวนะครับเพราะว่าสสพรรคก้าวไกลในเวลานั้นเขาเห็นว่าควรจะทำเป็นร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเลยและเขาก็ยื่นเข้าไปแล้วแต่ทางพรรคเพื่อไทยเห็นว่าควรจะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษากันก่อน ประมาณเกือบแปดเดือนนะครับได้รายงานมาหนึ่งฉบับทีนี้ครับปรากฏว่ามันไม่ผ่านครับสสพรรคเพื่อไทยครับเกือบยกพรรคไม่โหวต เห็นชอบนะครับ ผมขออนุญาตย้อนทวนความทรงจำช่วงรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในเวลานั้นและวันนี้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบวกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับเคยให้สัมภาษณ์พูดว่า
เราก็จะขอทันทีถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะขอความเมตตานะคะจากจากศาลที่เอ่อมีเอ่อมีน้องๆที่เข้าไปติดคุกอยู่หรืออะไรแบบนี้ค่ะให้ให้พิจารณาว่าว่าจะยังไงต่อเราต้องกำหนดตัวบท เอ่อบทกฎหมายใครฟ้อง ใครเป็นเอ่อโทษของมันแม็กซิมัมอยู่ที่ตรงไหนเพราะว่าตอนนี้มันถูกดึงมาเป็นเกมการเมืองอันนี้คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้นึกออกไหมคะคือเหมือนกับว่าถ้าเราดึงลงมาเล่นอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่มันต้องคิดเลยว่าคนที่ฟ้องได้สำนักพระราชวังไหมยังไงเราต้องมีคือคือบ้านเมืองเราเรามีกษัตริย์นะคะเราก็ต้องมีกฎหมายที่คุ้มครองท่านแต่ไม่ใช่ให้ประชาชนเอากฎหมายนี้มาใช้เป็นเกมการเมืองใครฟ้องอะไรตาสีตาสาฟ้องได้หมดมันก็ไม่ใช่เราต้องฟังเสียงของประชาชน นะคะ หนึ่งหนึ่งสองในสิ่งที่ต้องแก้กันสำหรับอิงไม่ล้มเจ้า นะคะอิงขอชัดเจนตรงนี้ว่าไม่ล้มเจ้าปัญหาตอนนี้มันไม่มันไม่กำหนดแล้วใครฟ้องก็ได้จะเป็นใครก็ได้จนถูกนำเอากฎหมายฉบับนี้ มาเล่น เป็นการป้ายสีกันทางการเมืองเป็นเครื่องมือทางการเมือง มันควรจะกำหนดให้ชัดเจนใครฟ้องได้ โทษอยู่ที่เท่าไหร่อย่างไร ใครฟ้องได้บ้างใครเป็นผู้ถูกฟ้องคือมันต้องกำหนดรายละเอียดแต่ทุกอย่างเนี่ยนะคะอย่าให้อิงพูดตอนนี้เพราะว่ามันจะไม่ไม่ถูกต้องนะคะไปพูดกันในสภาถกกันในสภาแต่ต้องถกกันโดยละเอียด
วันนี้ พวกท่านได้เป็นรัฐบาลแล้วมีอำนาจวาสนามีอำนาจบริหารการแผ่นดินแล้ว ได้โอกาสทำตามที่เคยพูด ในที่สาธารณะไว้แล้วครับถ้าไม่กล้าหาญพอที่จะมาออกกฎหมายนิรโทษกรรมระหว่างนี้ยังทำอะไรได้อยู่บ้างสองปีที่เหลือทำได้ครับรีบทำเลย ตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองคดีหนึ่งหนึ่งสองไม่ให้ฟ้องกันมั่วประสานเรื่องการประกันตัวประสานเรื่องให้อัยการไม่ต้องอุทธรณ์หรือฎีกาในคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ยกฟ้องไปแล้วและใช้ระเบียบกรมราชทัณฑ์ครับ เอาผู้ต้องหาเอานักโทษในคดีเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองและหนึ่งหนึ่งสองมาคุมขังนอกเรือนจำเสีย ทำได้ทันทีครับทำในรูปพระราชบัญญัติหรือทำรายงานแบบที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ต้องไปอาศัยมติคณะมนตรีไม่ต้องอาศัยเสียงพรรคร่วมรัฐบาลไม่ต้องอาศัยความยินยอมของพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาชาติไม่ต้องไปขอเสียงเขาเหล่านั้นเลยเพราะเราเอาสสมายกกันในสภา พรรคอื่นๆเขาประกาศตัวชัดเจนว่าเขาไม่ทำ เขาไม่ยอมแต่พรรคที่ทำมีพรรคประชาชนถ้าพรรคเพื่อไทยตัดสินใจแน่วแน่มีเจตจำนงว่าจะนิรโทษกรรมทำได้ทันทีครับโหวตพร้อมกับพรรคประชาชนจบเรียบร้อย การตัดสินใจตรงนี้จึงอยู่ที่พรรคเพื่อไทยแต่เพียงพรรคเดียว ระลึกถึงประวัติการต่อสู้ของพรรคตนเองฮะตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาวันนี้เพื่อไทยประวัติศาสตร์การต่อสู้ของคนเสื้อแดงการต่อสู้ของเยาวชนคนหนุ่มสาวในปี หกสามถึงหกห้า ที่พวกท่านท่านทั้งหลายก็สนับสนุนเอาใจช่วยไปช่วยประกันตัวไปสังเกตการในการชุมนุมหรือแสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะในเชิงลักษณะปกป้องเสรีภาพในการชุมนุมในการแสดงออกของเยาวชนคนหนุ่มสาวตลอดปี หกสามถึงหกห้า ขอให้ระลึกถึงที่ตัวเองหาเสียงตอนปี หกหก เอาไว้ครับมิฉะนั้นคนเขาจะคิดเอาว่าที่ผ่านมาเห็นประโยชน์ของการดึงคะแนนเสียงของเยาวชนคนหนุ่มสาวที่ผ่านมาต้องการ voter ของคนรุ่นใหม่แต่ถึงเวลาพอได้เป็นรัฐบาลแล้วก็ละทิ้งซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเพื่อรักษาเอาตัวรอดให้ตนเองได้เป็นรัฐมนตรีให้ได้เป็นรัฐบาลต่อเนื่องไปจนครบวาระ